สวัสดีครับ The Snack Time
สวัสดีครับ มาแล้ว
เฮ้ยลืมอับดุลโอได้ไงเนี่ยรายการใหม่ The Time ต้องมีอับดุลโอด้วยดิลบลบลบมาจากคำถามที่น้องๆถามเข้ามากันใน The Snack Time คลิปที่แล้วครับผมคำถามแรกเลยแล้วกันจากน้องปั๊บวิรัตถามเข้ามาว่าแฮชแท็ก The Snack Time เอาอับดุลโอคืนมาไม่งั้น unsub
เฮ้ย
แต่ไม่เท่านั้นยังมีน้องๆอีกหลายคนที่ใส่แฮชแท็ก The Snack Time และถามคำถามเดียวกันเข้ามาเหมือนกันอย่างเช่นน้องคนนี้เลยไม่ไม่ไม่ถามมาว่าถ้าไม่เอาอับดุลโอของหนูคืนมาจะ
โอ้
unsub และบอกเพื่อนๆว่าจะ unsub ด้วยจากน้องแบ็คฮาโลเอาอับดุลโอมาไม่งั้นเลิกติดตามแม่งจากน้องกาเกมเมอร์ก็ถามมาว่าผมติดตามพี่เพราะอับดุลโอ unsub เลยจากน้องวินเกมมิ่งถามเข้ามาว่าทำไมพี่ถึงเลิกทำอับดุลโอครับเนี่ยคำถามเข้ามาเยอะแยะมากเลยครับเอาเป็นว่าอับดุลโอยังไม่ไปไหนครับยังทำรายการตอบคำถามอยู่เพียงแต่เปลี่ยนชื่อจากอับดุลโอเป็น The Snack Time เท่านั้นเองคำถามต่อไปเลยแล้วกันจากน้องกันตันถามเข้ามาว่า
มา
The Snack Time ทำไมพี่แอร์ถึงตัดผมล่ะครับ
โอ้โหอันนี้ขอตอบเลยจากคลิปการแข่งขันลดไขมันไอแอร์มันแพ้กูไง
เฮ้ย เฮ้ย
จนทำให้วันนี้มันกลัวแพ้อีกแพ้ผลโหวตไงมันเลยไม่กล้ามา
มันลายหกเลยคน
ขมักเขม้นในการตัด
โอ้ได้เยอะ
เป็นอย่างเงี้ยครับมันกลัวแพ้อะไรมันก็ไม่ค่อยอยากมาหรอก
อ๋อ
ไอ้พวกขี้แพ้ไง
จากน้องพงศักดิ์ถามพ่อว่า The Snack Time ถ้าพี่มีแฟนเป็นเกาหลีแต่ว่าพี่พูดเกาหลีไม่เป็นพี่จะทำยังไงครับ
ปอนปอนได้เกาหลีตอนนั้นนะ
ฮะ
ฮะ
ได้ได้รู้จักกับคนเกาหลีตอนนั้นปอนก็ไม่เห็นต้องพูดอะไรเลยเลย
อ๋อ พูดทำไมอะจุอะตะจิตะจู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 
เออ เออจึ๊ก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 ไอ้ก็ชี้เดินไป
อะไรอ๋อ
ชี้ทางไปทางนู้นอะไรงี้พาไปเที่ยวอะไรพี่
ทางนู้นอ่ะทางก็ไปทางนู้น เออปิดไฟก็เรียบร้อยแล้ว
มองไม่เห็น
เออ
มึงก็ติดเลทตลอดเลยนะไอ้เหี้ยจากน้องเกมเมอร์ทีวีถามเข้ามาว่า
มา
The Snack Time ถ้าพี่มีรถไม่จำกัดพี่จะทำอะไรครับ
รถแบบมหาศาลนะพี่
อ๋อรถหลายๆคัน
เออ
พี่ถามปอนก่อนดีกว่า
ผมก็จะเอารถไปรับส่งคนรับส่งเด็กครับผมเป็นบริการสังคมแล้วพี่อ่ะ
ถ้ามีรถเยอะๆอย่างนั้นน่ะต้องลดเยอะไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆ
มันลดราคาแล้วคนละรถแล้วโอ้ย
จากน้องโจ๊กเกอร์ถามเข้ามาว่าครับ The Snack Time มีพลังพิเศษเหมือนอับดุลโอไหม
ถ้าไอโอเป็นตัวแทนของสายตาพลังไฟ
อ่า พี่ก็คงเป็น
ปอนนี่ถ้าถอดกางเกงเมื่อไหร่พลังน้ำมันจะออกมาจัดไปให้น้องมันดู
จะดีเหรอพี่
มันจะดีนะจัดไป
เดี๋ยวน้องตกใจนะ
มันจะดีมากจัดไป
จะดีเหรอพี่
มันจะดีจริงๆ
อ่ะไปเฮ้ย
จากน้องพัดถามมาว่า The Snack Time พี่เคยหลับร้อยชั่วโมงไหมครับนับตั้งแต่ตอนไหนอะถ้าตื่นถ้าเกิดตั้งแต่เด็กก็คือหลับไปเกินพันชั่วโมงแล้ว
นี่ครับผม
เป็นไง
โอ้โหคำถามสัปดาห์นี้มีน้อยมากเลยจริงแต่อย่าลืมสัปดาห์ที่แล้วเราตกลงอะไรกันไว้
ใช่แล
และสำหรับวันนี้นะครับ
้ว
The Snack Time เราต้องขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็คือสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมเขาให้เปิดโหวตคนที่ถูกลงโทษนะครับแล้วผลโหวตก็เป็นอย่างนี้
ไง
อืม
รักกูดีเหลือเกิน
คะแนนนำดิ่งเลย
นำดิ่งครับผมได้แก่จีโน่นั่นเองครับ
เพราะฉะนั้นบทลงโทษของสัปดาห์นี้คือ
บทลงโทษของเราวันนี้คืออะไรครับพี่โอ
ลอนเทียน
นี่ครับเราจะลนทั้งตัวนะครับผมเห็นขาอ่อนๆ
ไอ้ปอน ไอ้เหี้ย
geno ไหมครับเห็นขาอ่อนๆ geno ไหมครับลนเทียนที่ขามันน้อยไปลนไข่เลยดีไหมฮะดีไหมกดไลค์ก่อนครับกดไลค์ถ้าอยากดูกดไลค์ก่อน
ไม่เอา ไอ้เหี้ยปอนโอ้มึงให้เกียรติกูใช้ซิปโป้จุดด้วย
ระหว่างกดไลค์เราจุดไฟรอครับผม
ไอ้ปอน
ครับเราจะเริ่มแล้วนะครับ
มันร้อน
เฮ้ยเฮ้ย นี่นี่อยู่นี่
อย่าอย่าเอาไฟมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยอย่าเอาไฟมาใกล้อย่าเอาไฟมาใกล้
อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ปอน
ขาไป
โอ้ยกูขอ ไอ้ปอน โอ้ยมึงเกลียดกูแล้วล่ะมึงแก้ขนาดนี้น้องๆเขาพอใจแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์พอแล้วพอแล้วโอ้ยพอเถอะ
และสัปดาห์หน้านะครับอยากให้ใครโดนลงโทษนะครับโหวตเลยครับผมเช่นอับดุลโอ airmes หรือ geno อีกก็ได้นะครับสาม
หรือปอนปอนเนี่ยโทษที
สามารถ โหวตซ้ำได้นะครับผม
ขอเถอะไอ้ปอนเถอะ
แล้ว แล้วก็อย่าลืมครับส่งคำถามมาที่แฮชแท็ก
The Snack Time
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe พวกเราด้วยนะครับผม
ชอบก็อย่าลืมกดถูกใจให้พวกเราด้วย สัปดาห์นี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หอมไข่ดีไหมเนี่ยหอมไข่ดีไหมหอมไข่ดีไหม